แล้วก็ขอฝากเมื่อสักครู่ในธรรมภาพได้ขึ้น ภาษิตว่าอโมคัง ทิวสัง กายิรา แปลว่า ไม่ควร ปล่อย วันเวลาหรือว่ากลางคืนและกลางวันให้ล่วงไปโดยเปล่าประโยชน์ ไม่ว่าจะน้อยหรือมากก็ตาม ไม่ว่าจะน้อยหรือมากก็ตาม เพราะบุคคลใด ที่ ปล่อยให้เวลา ให้วันหรือและคืนล่วงเลยผ่านไปนั้นก็หมายความว่าชีวิตของบุคคลนั้นก็จะพร่องลง ทุกวันทุกวัน หมายความว่า ถ้าเราปล่อยเวลาปล่อยโอกาสให้ล่วงเลยไป โดยไม่สร้างประโยชน์ไม่ทำประโยชน์ไม่สร้างคุณงามความดี เขาก็จะ เป็นคือนกเจ้าไม่ออกจากนกเจ้าว่า เป็นคือนกเจ้า นกกระยาง ที่มีปีกขนหลุดร่วงแล้วไม่สามารถที่บินขึ้นจากเปลือกตมได้ ในกฎหมายก็ว่ายังไม่ออกนางเนื้อนางพอออกนางเนื้อนางอายุหลายแล้ว มือนอนนอนมือไกลหรอกค่ะ คือสิว่าเป็นแต่พอคนเตรียมตัวมาดี โอ้ยอย่าไปเฮ็ดบุญเด้ โอ้ยอย่าไปวัดเด้ เพิ่นบำเพ็ญบุญหาประทานเช็ดมือมือนี่อยากไปน้ำเพิ่นเด้ แต่จังไดไม่ออก ผู้เพิ่น อยู่เฮือนผมอยากมาอยู่ก็มาบ่ได้ผมมีผู้ใดพามา เพราะฉะนั้นผู้ที่ยังแข็งแรงอยู่ รีบทำอันไหนจะเป็นประโยชน์ ท่านนายกท่านกำนันในขณะที่ยังอยู่ในตำแหน่ง อันไหนจะเป็นประโยชน์ของชาวบ้านรีบเร่ง ทำเอารีบเร่งขนขวายเอา อันไหนเป็นประโยชน์ของสังคมชุมชนที่เราจะพัฒนาได้อยากเห็นหนังของเห็น พอกำนันพอนายกเห็นรถ เห็นในสิ่งที่มันจะพัฒนาบ้านเฮาเพราะว่าการเฮาเบิดอำนาจ อยากเห็นอันนี้ถนนตรง สายนั้นมันคือเละแก่อยาก หางบหานั้นมันก็บ่ได้ได้กันเฮาบ่ได้อยู่ในตำแหน่ง ถ้าเราอยู่ในตำแหน่งเราไปพูดไปคุยกับสสสจ ไปคุยกับรัฐมนตรียังได้แต่ถ้าเราไม่มีอำนาจที่จะไปทำไปพูดกับใครล่ะ เขาจะเชื่อเราหรือว่าเราหมดผลประโยชน์เขาก็ไม่มีทางที่จะมาช่วยเรา เพราะในขณะที่เรา ยังอยู่ในหน้าที่อยู่ในตำแหน่งเราก็เร่งทำเอาญาติโยมในขณะที่ยัง แข็งแรงอยากจะทำอะไร อยากบำเพ็ญบุญบ่อยากจะมาจำศีลอยู่วัดบ่ศีล8 ค่ำศีล14 15 ค่ำกับแม่ สร้างมาได้ คือเรื่องเดียวเรื่องที่เนี่ย บางคนกับมาได้อยู่ดอกแต่ว่ายาก เนี่ย ถามไม่ออกนั่งอยู่นี่ มีคนละจักอู เขามาเปิดอูให้จักอูแล้ว ลูกหลานไปทำงานของกรุงเทพกรุงไทยต่างจังหวัดเอาอูมาเปิดให้นะ เลี้ยงหลานมันว่าสิมาจังหันจังเพศสิมา รักษาศีลน้ำประทานเป็นเดียวมากกว่าได้ ย้อนข้าวอู บ่มีผู้ใดบำรุงให้ เพราะฉะนั้นในขณะที่เรา แข็งแรงในขณะที่เราทำได้ก็รีบเร่งขวนขวายเอา อย่างเช่นหลวงพ่อของเราเนี่ย ตอนนี้ท่าน ล่วงเลยไปแล้วประโยชน์ล่วงเลยท่านไปแล้วท่านไม่สามารถที่ลุกมาทำได้ ถึงแม้ว่าท่านจะอยากจะ อยู่กับพวกเราอยากจะทำ กับพวกเราอยากจะบำเพ็ญคุณงามความดีอยู่กับพวกเราแต่ท่านก็หมดโอกาสแล้ว ก่อนที่เราจะหมดโอกาสเหมือนกับหลวงพ่อของเรารีบเร่งขวนขวายทำอย่าปล่อย วันเวลาให้ล่วงเลยไปโดยเปล่าประโยชน์ญาติโยมสาธุชนวันนี้อาตมาภาพได้ ใช้เวลามาพอสมควร อิมินากตปุญเญนะ ด้วยอานิสงส์ผลบุญที่ คณะเจ้าภาพสาธุชนมีท่านอุทิศประดิษฐ์ศิลป์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกินเพล ท่านหาริศพันธสากำนันตำบลหนองกินเพลเป็นต้นเป็นประธาน ได้ร่วมกันกระทำบำเพ็ญให้เป็นไปแล้วตั้งแต่ต้น โดยการ มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมเป็นประจำทุกคืน วันนี้ในวาระโอกาสครบ 7 วัน ได้ นิมนต์ให้แสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกันนิมนต์พระมาสวดพระพุทธมนต์สวดมาติกาบังสุกุลถวายสังฆทาน ที่จะอุทิศบุญกัลปนาผลให้กับหลวงพ่อพระครูวิชุตธรรมสาร สายฟ้าทันตกาโยม ขอบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงนั้นจงมารวมกันเป็นกำลังสำคัญหนุนนำดวงจิตวิญญาณ ของหลวงพ่อพระครูวิชุตธรรมสาร ได้ไปสู่สุคติได้เสวยทิพยสมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติดังเจตนาปารภของคณะเจ้าภาพ อานุบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นปฏิการะตอบแทนคณะเจ้าภาพทุกทุกท่านซึ่งมีท่านอุทิศประดิษฐ์ศิลป์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกินเพลท่านหาริศพันธสากำนันตำบลหนองกินเพลเป็นต้นเป็นประธาน จงมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากทุกโศกโรคภัย ห่างไกลจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวง คิดสิ่งหนึ่งประการใดถ้าเป็นไปชอบประกอบไปในธรรมแล้ว ก็ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จประกอบด้วยจตุรพิธพรชัย คืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธรรมสารสมบัติธนสารสมบัติ มีดวงจิตสถิตมั่นในหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วิสัชนาพระธรรมเทศนาในทักษิณานุปทานกถา เห็นสมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้